สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับชุด ชุดเบ็ดนะครับสำหรับ ทำกบยางนะครับ วันนี้เป็นชุดเบ็ด ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของเรานะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ตะกั่วฟิวเนี่ยนะครับ พันกับลูกหมุนนะครับ แล้วก็ พอพันกับลูกหมุนแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหาตรงที่ว่า เมื่อเวลา ปลากัดนะครับหลายๆครั้งเข้าเนี่ยนะครับ ชุดใบหลิวตรงนี้นะฮะมันจะหลุดออกไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาพัฒนากันนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับชุด ทำกบยางของเรานะครับจะจะเป็นลักษณะนี้อย่างนี้นะฮะ คือเราจะยึดนะครับ พวกชุดใบหลิวเนี่ยนะครับ กับก้านเบ็ดนะครับด้วยสปริงลิงนะครับ ทีนี้นะครับ ให้ปลากัดเป็นร้อยๆตัวเนี่ยมันก็จะไม่มีโอกาสที่จะหลุดแล้วนะครับ ด้วยความแข็งแรงของสปริงลิงนะครับ ต่อลูกหมุนนะครับแล้วก็ต่อเข้ากับใบหลิวเนี่ยนะครับ โอกาสที่ปลากัดแล้วจะหลุดเนี่ยไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตกปลาได้ปลาหนึ่งร้อยตัวนี้อาจจะมีหลุดสักตัวนะครับ แล้วเราก็ถ่วง ถ่วงด้วย ตะกั่วฟิวเส้นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นชุดเบ็ด ใส่กบยางนะครับ เป็นเบ็ดขนาด หนึ่ง โอ นะครับใส่ได้กับกบยาง ของของแบรนด์เรานะครับของเรานะครับตั้งแต่ สามจุดห้า เซนนะครับ สี่เซนนะครับ สี่จุดห้า เซนแล้วก็ใส่ได้บางรุ่นนะฮะ ก็ ถ้าเกิด ท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ งานของเรานะฮะเป็นงาน ปานีตนะฮะ ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับก็ เนี่ย แข็งแรงนะครับทนทานนะครับแล้วก็ ใช้งานได้จริงนะครับ